ค่ะก็ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราต้องมาเจอนักร้องที่สวนสายหมวนแห่งนี้นะคะยิ้มหวานกันเชิญมาเลยค่ะ
สิบนิ้วลูกนี้น้อมกราบลงตรงแทบเท้า
อ่าอ่า ทำไป
พ่อพระผู้พาก้าวพ้นอบายในโลกี โลกหมุน เมืองกามเหยียดยามกันบัญชีวี สู่ยุคมืดกาลี แรงน้ำใจไร้คุณธรรม ก่อนนั้น ลูกหลง โลกโกรธนักรักแต่ตน พ่อน้อมนำกมล เมตตาชนเกิดสุขล้ำ ดับทุกข์เย็นใจ จึงเห็นจริงแจ้งบุญกรรม ฉุดรั้งสังคมต่ำศีลธรรมฟื้นคืนโลกา โพธิรักษ์โพธิกิจ พ่ออุทิศให้ทั้งชีวี เลือดเนื้อวิญญาณพรีเพื่อมวลชนพ้นทรมาน เข็น เพียงใด พ่อไม่เคยท้อเลยนำพา สร้างสรรค์ ฟันฝ่าโพธิสัตว์ปัด กราบเท้าซาบซึ้ง ถึงข้าคุณคุณพ่อชาติ ช่วยเหลือหรือคนสัตว์ ข้ามาบายทุกร้อน จะขอ แทนคุณ แผ่ผลบุญเอื้ออาทร รวมพวงพระราดอนโพธิสัตว์ปัดเป่าบ่วงภัย
ค่ะรู้สึกว่าพี่น้องจะไปสรุปงานกันแล้วนะคะไป่ะป่ะงั้นเราไปตามไปสรุปงานกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทางโน้นเลยค่ะไปไปสรุปงานด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ มาสรุปงานพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็ตรงนี้ก็พอดีสรุปงานกันพอดีค่ะ คัดคัดแป๊บนึงคัดแป๊บนึงเอาเอานี่